สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะก็จะเป็นการฝึกอ่านคำสระแอค่ะ สระแอเป็นสระเสียงยาววางไว้หน้าพยัญชนะต้นนะคะ ไปเรามาฝึกอ่านคำพร้อมกันค่ะ กออากา ฟอแอแฟ กาแฟ มอแอแมไม้เอกแม่ คออาคาไม้โทค้า แม่ค้า พอแอแพ ปอลออาปลา แพปลา คออุนอคน กอแอแกไม้เอกแก่ คนแก่ บอแอแบ มองือมือ แบมือ ดออูดู ลอแอแล ดูแล กอแอแกไม้โทแก้ ขอไอไข แก้ไข จอแอแจ กออะนอกัน แจกัน ฟออะนอฟัน ทอแอแทไม้โทแท้ ฟันแท้ ค่ะ นักเรียนก็อย่าลืมทบทวนบ่อยๆนะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ